โอ้ เฮ้ย เอา ใส่สุจาก่อนสุจาโอ้เห็นยังแบบนี้นี่ สุจาแม่จะไปเอาให้ โอ้
เอ้ย
จกเอาลูกจกเอา จกเอา อยู่ใช่จกเอาลูก นานนาน
เมื่อไปแล้วเมื่อไปแล้วเมื่อไปแล้ว
บายบายลุงก่อนบายบายลุงก่อน นั่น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 
อ่า
อ่ะตบมือตบมือแท็กก่อนแท็กก่อนแท็กกับลุงก่อน
เย เมื่อไปเลยจ้ะเมื่อไป
ไปไหม อ่ะแท็กไปลุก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 
มาพี่แล้วมาพี่มาพี่มาไหม
ลุกโอ้ยลุกบ่ได้แท็ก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  แปะเออ
เย้ เฮ้ย เฮ็ดคือเฮ็ดคือเฮ็ดคือเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดกันแน่ๆไผไปน่ะไปน่ะ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยมามามา
แท็ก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 โอเค
บายอันนี้บายเอ้ยเอ้ย
บายบันนี้บายบายเออชงจุ๊บน้ำชงจุ๊บน้ำโอ้
บายไปนี่
อะ ลงไปแล้ว ลงไปแล้วสบายดีเด้อป้าลุงวัดทุกคนทุกคนหาเงินกินแน่ หาเงินกินนะ โอ้โหแล่นไปแล้วกระตึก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 ไปแล้ว ลุงลุง เอามาแม่เอาเงินมาลูกมา
แก้แล้วบ่กินนะ
บุกินแล้วเผ็ดเนาะ เอาไปเมี่ยนไว้จ้ะ โอ้โหโอ้ ให้แม่เบิ้งแน่พุงไงนะ ฮะ มาให้แม่เบิ้งแน่ โอ้ต่ำเจ้าผ้าจนปิ้นนี่ เขาเปิดไพ่แสงสี เขาเปิดไพ่ตี้กันค่ะ ฟังดีๆนะตี้นะตี้นะ เออ <laughs> อย่าฟังผิดนะ ไปไปไป ไป ไป มาดิแม่ มาดิแม่ เอาไป โอ้ผัดของแม่มันบ่ได้ให้ได้ เบิ้งปัดเอาของเจ้านะ เอาของแม่ใบเนี่ยเอา
มาของแม่มาของแม่มา
ไปให้แม่ บ่เอาอีก
บ่แม่นกันแดดเป็นครีมครีมบำรุง
เอาไปมันจะเอาต้องละชักไปให้เจ้า
แน่
มันได้โทรศัพท์แล้วมันสิลง อ้าวเครื่องนี้ลูกเครื่องนี้
ไม่แม่มา ไม่แม่
เอาเครื่องนี้ลูก มันก็บ้ามันหัวบริเบิง อ้าวโอ้แพง
เบิ่งสิเปิดเสียงผีให้เบิ่งเด้อ ฟัง
มันจากความเนี่ย มันได้โทรศัพท์แล้วมันสิลงไปหาเจ้านะ
ใช้ผีใช้ผีดิ
มันสิไปหาป้าเขาเลย
โอ้
เบิ่ง
เอาเชียงไว้
ผี
มันจำฮอดอันสีมัน
น่ากลัว
พอเฮาเอาของแม่มันบ่ได้ให้เห็นบ่เฮาเอาของเจ้ามันให้ขวกแล้ว
เห็นของป้าแล้วตับเลยวะ
พอได้เมื่อกี้นี่มันสิถือลงแล้วเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อตุ๊บ เจนนี่ มึงสิไป มึงใส่ถุงแล้วมึงสิไปทางไหนนี่
นี่ของเพื่อนนี่
ของไม่อ้วน
<laughs>
ผีลูก
แม่โอด
นี่ของไม่อ้วนบ่นี่เลย
บอ
ของเฮาตอนนี้มีตัวเดียวนี่แหละ
ของอีใบแปะนี่
ของสบายว่า อันนี้บริษัทเอฟมามันนี้
นะ โมเมนเอฟมื้อนี้
เอฟแต่หลายมือแล้ว
เอามากินนี่เอามามื้อนี้
มันหากันมามื้อนี้
ยันบอก
บินหนึ่งมันยังบ่ฮอดแต่เอาให้มัน
ใส่เกาเสียง
ทั้งนี้อันหนึ่งบ่ตัวหนึ่งบ่เจนนี่เดือกไปเดือกมาเจนนี่เหี่ยวใช่
โอ้ยแต่หึงได้นี่หลายมื้อได้มันยังบ่เอาไปอยู่บ่
ข้อตีไปจับข้อเจนนี่ได้
บอนเสือนั่นเด้คอเตา
เดี๋ยวพ่อเต้า
มาแท้
เอาเพิ่นชื่อเอฟคือกันแล้ว
เพิ่นเอฟคือกัน
มันยังบ่ได้แกะกะกองตัวผัวมันจะ
เพิ่นก็พอได้เอาเพิ่นก็ติ
เอา
อันนี้ได้
นั่นได้ยิน
บ่ได้แม่นนั่นได้เดือนนี้นี่
มานี่โอ้ยนี่ธรรมชาติเราอันนี้นะ
นี่ของเรานี่เอา
เอา
เลย
เมื่อคืนนี่ฝั
บ่ว่าใส่ บ่ได้ใส่แบบว่า
นว่าฉะนั้น
ผิวนี่แค่ตัวนี้อยู่ในแล้วกับตัวนั้นอันนั้นเสือ นั่นน่ะอยู่นอก
เสียโอปีอยู่เนาะ
ฝันว่าสระผมอยู่เฮือนนี่
คือผู้ตื่นมาคือผู้ซาเด้อผม
บ่แม่น บ่ว่าทราบว่าอัน มีแต่อันนี้ยังวะ พวกอีเจนนี่เต็มกู <laughs> ไปล่างให้เจนนี่แต่ว่า
นี่ ของแม่หาก็ได้สองตัว
ผู้ชื่อนั่นก็ชามันพวก
ยังบ่ได้เบิดได้เนี่ย ยังมาบ่ได้เบิดได้นี่เนาะ
ห้องการ
เอาไหม
ใบพอน้องบิวให้เมื่อเส้นเด้
เอาไว้ไหม
ถึงนนนี่ที่เพิ่น
นั่งกินเบียร์แล้ว
เพิ่นธรรมชาติของเพิ่นได้นะเพิ่นเฮ็ดทางแล้วเพิ่นก็เป็นชุมอยู่หันก้อนจังเมื่อ
เดี๋ยวระเบิด
<laughs> นั่นเลยไป
จากภาษาว่าจะนี่หมดนี่
กูงงมัน
เบิ่งจะผีกัดคนก่อน
เห็นผีในใบมันปลาไม่ใบแดง
ผีเป็ด เห็นข้าไหม มันย่านบ่
ยาก เรียงของป้ามันยากล่ะ
ว้าย
ข้าไหม
นั่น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 
เฮ้ย
อะลี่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 ลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยยันยันยัน
แน่ให้บอกว่าบอกแล้วอย่าเบิ่งมานี่เด้อ
อุ้ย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 ลี่แล้วลี่แล้วลี่แล้ว
ว้า
ไอ้วาดอ่ะมันว่าพี่ปุ้ยวะอาพี่ปุ้ยหันแหละ พี่ปุ้ยมาบ่พี่ปุ้ยมาบ่อยู่หันแหละ
ย่านเด้อย่านเด้อย่านเด้
อยู่นี่จนชาติว่านะมัน
อย่าน
เอาให้เป็นบ้างนะไป
เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งน้ำเมื่อยปะตี
โทรทัศน์บักใหญ่ดิ
เพื่อมันว่ามันเปิดบ่ถูกใจเด้
มันก็บ่อยากเบิ่งเนาะบ่โทรทัศน์ใหญ่เนาะเพราะว่าอันนั้นบ่ได้เคลียร์เนาะโทรศัพท์มันได้เคลียร์
มันบ่
อันนี้เพิ่นเบิ่งตอนนั้นเพิ่นโมบีบให้
ว้าย
นี่นะนี่สิมากัดเลยนี่
นี่
มาแล้วบัดนี้มี
มันเห็นอะไรลูกมันเห็นอะไร สิ พี่หลอกดู โอ้ยย่านนี่
เจนเจน เจน
พี่หลอกกัน <laughs> ตากะตีวะนี่
เอ้ยมันคือพ่อค่ะ
ดีนะคือบอกว่าดีนะ
อันเดียวกันเนาะฟับไปยังดี ชิวกพ่อนั่นน่ะ เฮ้ยว้ายบ่ดิ
มาเด้อบัดนี้
อันเดียวกันกับเวลามันเดียวของเฮาเนาะ
เฮ้ย มันสิกัดเอ้ย เอ้ยมันสิกัดเอ้ย
ลองออกมาลิ้นนะลองออกมา
สิกัดเด้อมันสิกัดพุงเย็นเด้อ บึกนี่สิเอาแพ้กลมหัวเด้อ เด้อ เด่นโป๊ะไปเด่นโป๊ะไป
เอา
ไป
มาบัดนี้เว้ย
เฮ้ย
มา
บัดนี้พี่ ว้ายผีใบมาแล้ว
เห็น
เดี๋ยวมันถือฝ่ามือฟวดนะคะ นี่มาแล้ว บริยาน บริยานได้ผีใบฝ่ามือหีดอะไร ฮัลโหล ผีใบบริยานนะเนาะ
อ่ะเจนเนี่ยเจนผักกุมหัวด้วย
เห็ดผีหลอกดูเห็ดผีหลอกแม่ใบดู เห็ดผีหลอกแม่ใบดู
อย่าอ้วนเด้อ
ว้าย
เฮ้ยอย่าเลยเอ้าเฮ้ย
เอาผียันผีบัดนี้ โอ้ยผียันผีบัดนี้ ผียันตัวเองบัดนี้
น่ะนั่งขมุกอยู่น่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าข้าวตะกี้เราแบบยางมาแต่ไห้แต่หน้ามาแต่ดง
ตีตี
เพิ่นมาถามว่าเราก็ถามหมู่
ตีหนูนั่งอยู่น่ะตาลูกเฮ้ย
อ๋อ
เพิ่นก็เฮ็ดหยอกหมู่
ตาลูก
ฮะ
กันเมื่อเขากันมันคำได้เอง กันนั่งอยู่ไพ่
ว้า
เจ็บเลยจะนี่มันนึง
ฮะ
มีน้ำซอส
แพงกันก่อนแพงกันก่อน
อ้อยิกกันยังนี่ตื่นเด้
แพงกับปะตาก่อน
เพลงกับมือ น้ำหวานน้ำตู้นะป้า กินไม่พยะแต่เขากินอ่ะ
ไปเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ซื้อ
ถูกสีดำมันป้าอันพืชนั่นแต่แก้กองอันนั้นกองกล้วยฮะ
ว้าย
แก้ตุกน้ำมัน เออแต่ตัวนึงนะฮะแก้แล้วตัวนอกนะ
เห็นข้าไหม กินพุงคนเลี้ยว เห็นข้าไหม
กินไหม
ผ่านถั่วดำบ่
กินบ่เฮ้ย ก็มาซีรีส์กัน มีนะ มากินไปแล้ว
เห็นข้าไหม
มันคือสิฮักแท้จริง
ฮ่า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 เธอกลับไปสอดไว้กว่า ยังมาวางไว้อีกสิอยู่ เห็นข้าไหม เห็นข้ามา
เห็นฉันแน่ๆเลยน่ารำคาญจริงๆเลย <laughs> ปีนั่นแหละอย่าเบิ่งเลย
ผีเป็ด เห็นข้าไหม กินพุงคน
หัวพึ่งพึ่ง
กิน
มาแล้ว
โอ้จะสิยอมกับเพิ่นนะ
เหี่ยวจนโคตรใช่ไหมเงินกินรู้จักมากกี่
สับปะก็
เงินกึ่งโด
โอ้เนาะครับครับคอยลูกสาวลูกสาวก็ว่าไม่อ้วนคือครับใช่โอ้เห็นข้าไหม
เอาไผ่กลมหัวด้วย
แพ้ก็หอมเนาะ
ว้าหอมอยู่เลย
เห็นข้าไหม
กงหัวจีนี่
เห็นข้าไหมนี
มันเป็นตายายเอ้ยกินกันมาคือโฮมมา
่ ไทย เห็นข้าไหม ว้า
อ่ะพี่สาวเข็นไผ่นะสาวเข็นไผ่นะ
สาวเขียนไผ่
ก็ อ๋อ ก็ตามก็พะกัน
ว้ายเห็นข้าไหม
ไปดอกให้ไม่อ้วนเด้อดอกเอาเงินเด้อแม่ไถ่บ่แม่ไถ่บ่
เอามาดอกแล้วมาดอกดู
ลองดูอ่ะเงินเฉลิดได้จังไหนฮะ เฉลิดตามร้านเด้อ
ไปแล้วเด้อ
เงินอย่าเสด็จตามร้านเด้อเงิน <laughs> เงินญาติได้จังไหนเงินเสด็จตามร้านนะฮะ
ปกให้นี่เนี่ยเหยียบหมดเหยียบใบแทงเอา ปกตีปกตีมา
เอาผีดึงแพร่ออกว่าได้ใช่อีกบ่ดิ
ใช่นะ
ใช้ไม่เอาเงินนะ อุ้ย เห็นข้อไหม วาสนาเดี๋ยวนี้มันกินง่ายอะไรเดี๋ยวโดดกินโดดกิน เห็นข้อไหม ฝุ่น
ตุ่มลุงเอ้ย
ฝุ่น กินเก่งๆเห็นว่าวาสนากินยานะลูก
เออคอยเห็นมักตาลช่องแขง
มักตาลอยู่ใช่
ยายจะที่ดินมามาเลย
เดี๋ยวดินยาแม่นะลูก
ใช่แล้วเห็นว่าน้องหา
เห็นบ่น้องวาสนากินเองนะ อ๋อวันนี้เป็นญาติยังของมีตู้ ญาติยังของมีตู้นะ
แดง
กินนะกินนี่กินนี่ จับเรามาสปารถ
อันใดว่าจังย่าน วางยาไว้ใกล้เองเถื่อบ่เห็น
เอาละเอาน้ำไปเอาน้ำไปด้วย
มันกินแล้วนอกเลยค่ะ ไปแล้วมันนอกไปเงิน ยันบัดบักกระดังน่อง
ฟองเขา หนึ่งมันจะบอกนั่นแหละจะใหญ่ลูก มันบ่เจ็บยาเจ็บบ่จะเอ้ย
กินขนมหวานอยู่ได้ไหมเนาะเนาะ หวานได้ขนมนะเนาะ
ข่อยกินนมมันยัง
เด็กย่างเจ็บมันไม่ตัน
โกโก้บ่
เออ
กับอันอหยังขนมบ่อันนึงนะ ชักยาเจ็บเห็นบ่วาสนากินเก่งซ้ำ3-4หลอดก็ยังกินเบิด3สลิง4สลิงอ่ะดูดจวดดูดจวดเขา
กระตุ้น
ถ้ามันกินยาบ่ได้นะอุกใจอีก
ยังได้กระตุ้นอะไรกระตุ้นทีอะไรสีเขียวนี่แบบ
เพราะว่ามันเจอฉันอัน ปั๊มมันกินยาเอาขาทับมันไปบอกในตู้มันว่าปั๊มวาดจนเป็นไข้มันนะ หลังจากนั้นมากะมันกินเองมาแล้วบัดนี้ แม่มันดูดได้ละซีสแลง มันบีบเขาบีบเขาบีบเขา
แม่
เอาแกว่าโอ๊ยมันจะกินน้ำสิกะบีบตูดเขาตูดเขา ใครแน่ไปสิวะ แต่น่ะอุกใจ เห็นข้าไหม
เนี่ยกอไก่มากอไก่มาอ่านนะจะเอากอไก่มาอ่านนะ
กินพุงมันก่อนนะ
โอ้ยมันอยู่นี่นี่มันนอนอยู่นี่นี่
เออมานอนอยู่หันเอาไม้ช็อตมา
มาเจ็ด
เอาไม้ช็อตเอาตีซ้ำนะมันสิตาย ขี้เหงื่อฟงชะตาลูกฮะ เออตุ้งลุงเออ หืนเด้ติ นั่นนั่นเอาเงินอยากเตะการคอคนนั่น นั่นนั่น เอาเงินมาเตะการคอแง่เจ้ามันสิเตะมังอื่น เป็นไตลมม่วนแล้วนะ เจ้าแม่ม
กอแม่กอมัน
ไงไป
คิวโก คิวโก
เอ้ย เบิ่งแง่ก้นมันก่อนคีโก้บ่ หืม
บิวเลย
ตรงตีน
โอ้สี่คู่เลยบิวสามคู่เลยไม่ออกเลยสามมือ
โอ้โห โอ้
ครูเขาคือสิวายเนาะ ยังคือบ่ออกนะ ตัวนี้กระเป๋าลากบ่ตัวนี้ บ่ได้พายลากบ่ใช่ไหม
กระเป๋าให้
บ่ได้พายลากบ่มัน สลับกันบ่ <laughs> ยกมันบ่ขึ้นดิ
ป้าพิมพ์ผ่าให้แต่ก่อนไปโรงเรียนจ้ะ
อันอยู่ในตู้นะ
แม่นานบางในมือเด้อ
ผู้ล่างบ่อื่นบ่ล่างเนาะ
บ่เลย
ไอ้
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวมาเอาแม่กระเป๋าอันนี้เจ้านะ ผ่าหน้าเจ้านะ
นี่
ถ้ากินห่อทองนะแม่
ไผ่คลิ้วห่อไผ่คลิ้วนี่
อื่นวันยังมีบ่
เมียง
โอเค
เมียง เมียงเมียง ได้เงินเตะกันคอนั่นเลย เออย่านว่าเงินเตะกันคอนะบ่ ฮะ
มือหนาวบ่ใช่เสือเหี่ยวที่เช้านี่
ลูก
เดี๋ยวเองเพิ่นว่า
มือนั่นน่ะ
เฮ็ดหยังกับกระเป๋าอ่านกอไก่แล้ว
กอไก่
เออกอไก่ เออกอไก่ มวยอ่านกอไก่เพิ่นขอไข่รถเพิ่น ไข่ กอไก่ขอไข่ คอควายงองัว
เสือดิเออเด็กออกแล้วนี่
จอจอ
เจ๊เด็กตัวได้ออก
สอเสือซอสร้างยอยุง
ยาง
ดอเด็ก
ว่ามือวันพุธ
ไก่ไปจ้ะ
ตอตาถอถุง ทอทุง
แมว
นอนก
โดด
บอแบ้ปอปลาพอผึ่ง
กอไก่
ขอผลพอภู
จอจอก
พอไพ
ได้ลูก
มอแมว
ยอยุง
ยอยา
ดอเด็ก
ลอลดลอริง วอวีหอหาน
ไข่
อโอหอเฮือน เออ
คอควาย
โอ้ หมูรถหมูรถขามพูนพูน
นี่ก็เริ่มตัวนี้ก่อนกอไก่ขอไข่
งามจัง
ดอลิง
เนาะขามไปเลย
ยอยาดอรถ
อืม
อะไรอีกวันนี้ เด็กตัวได้ออกนะเด็กตัวได้ลูกเด็กตัวได้ออกนะตัวได้ตัวได้
ไม้โท ไม้โทไม้ตรี
เออเด็กไก่
ไม้
แล้วเด็กขี้ดื้อ
เลขตัวได้ออกนั่น
ทอถุงเชฟนุ่ม
มัน
สระอะ
สระอะ
สระอะสระอะสระอิสระอี
ຊັ້ນແຫຼະສອນລູກເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ ບໍ່ ຊ່ວຍ
ລູກຕົບມືໃຫ້ ອູ້ຍ ລູກຕົບມືໃຫ້ແມ່. ສະຫຼະອະ ສະຫຼະອາ ສະຫຼະອິ ສະຫຼະອີ ແລ້ວລູກ ສະຫຼະອຶ ສະຫຼະອື ອູ ອູ ເອ ເອ ລູກສາວກໍຕົບມືໃຫ້ອີກໄດ໋. ເດ້ ກອໄກ່ ລາວວ່າບໍ່ແມ່ນກອໄກ່ລູກນະ.
ລອລິງລູກ ລອລິງ. ພີໄກ່ ພີໄກ່ ໄຂ່ນີ້ ໄຂ່ນີ້. ຄວາຍ
ເອີ ງົວນີ້ ງົວ
ງົວ ມາດູ
ງົວ.
ຕາ ໄທ ໄດ້ແມວ ຕົວໃດແມວ ຕົວໃດແມວເດ້ລູກ.
ໃຊ່ແມວລູກ ໃຊ່ແມວ.
ອ່ະ ຊີ້ມື ຊີ້ມື ແມວ ໃຊ່ແມວ ຕົວໃດແມວນະ?
ໃຊ່ແມວ ດູຊິ ດູ ຄົນໃດແມວ ອັນໃດແມວ ອັນໃດແມວ?
ຊີ້ມືລູກ
ຊີ້ ອັນໃດແມວນະ?
ຕາມລູກ จิ้ມຕາມລູກ ຕີມລູກ ຕີແມວໄປ.
ອຸ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ຕີເຜິ້ງນະ ມັນຕອດມືເດີ. ຕາຍບໍ່? ຕາຍໄໝ? ເຮີ
ຍຸງ ນີ້ ນີ້ມືນະ ເບິ່ງມືນະ ມາ ມືນະ ຍາມາ
ກະບະມັນໃຫ້ຈັບກວ່າມືນະ
ຍາມາ. ໃຊ້ລູກ ອ່ານ ເບິ່ງມືນະ ກອໄກ່ ຂໍໄຂ່ ຄອຄວາຍ ງໍງົວ ຈອຈອກ ຊໍເສືອ ຊໍຊ້າງ ຍໍຍຸງ ດໍເດັກ ຕໍຕາ ທໍທຸງ ທໍທຸງ ນອນົກ ບໍແບ້ ປໍປາ ພໍເຜິ້ງ ພໍຄົນ ພໍຜູ້ ໃສ ພໍໄພ ງໍແມວ ຍໍຢາ ລໍລາລາ ລໍລິງ ດອ ບອວີ ຮໍຮານ ໂອ ຮໍເຮືອນ. ຈົບ ຈົບ.
ຕົບມື ຕົບມື ເກັ່ງ.
ທັບຕີນແມ່ ຫຍັບໄປກ່ອນ ຫຍັບໄປ ຫຍັບໄປ.
ຈະຂີ້ດື້ ມັນດື້ ດື້ບໍ່ເຂົ້າຫອມນີ້.
ນີ້ໂນໂນ ກອເອີຍ ກອໄກ່ ຂໍໄຂ່ໃນລາວ ຄອຂວດຂອງລາວ ຄອຄວາຍຂອງລາວ. ກອເອີຍ ກອໄກ່ ອ້າວ ຖືກນ້ອງຊິ
<laughs> ກວດຂຽດນ້ອຍ <laughs> ວິທີກວດຂຽດນ້ອຍອະ. ກັດ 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 ຈັບກັດ ເອີ ນັ້ນ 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 ນັ້ນ.
ຍັງຕິດຂຽວເລີຍ ເອົາ
ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ເພິ່ນນະ. ຈັບກັດ.
เงินเตะกันคอไหน เออ นาน
น้ำตีนะน้ำตีนั่น
ไปหาเต้าแม่มเพิ่น
ยายอยู่ลุ่มพูนอยู่ลุ่มพูน
มันก็หูจักลุ่มหูจักเทิงเนาะเฮ้ย
ไป
บ่ได้กินนะ
อันนี้เทิงนี่ลุ่มบ่นี่ลุ่มบ่นี่
บ่ได้กินนะบ่ได้คือไอ้นั่นนะสิโดดของเป้านะฮะจะได้กระดึกถิ่มปุ้นแล้วนะฮะ
ไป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 นุ่มไปไม่ใช่ไป
โอ้เอาเงินเห็ด
โทรศัพท์โทรศัพท์ติดเทีย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ให้เอาเงินมานี่เก็บเก็บ
เรียบร้อย ไปโอเคสปาลงเลยคลิปนี้เขาก็สิขอโตวไปแล้วพี่น้องเนี่ยมันอยากได้หมอน <laughs> ลุงเนี่ยมันดึงหมอนนั่นเงิน
ขอแหละขอแน่ขอแน่ ขอก่อนเนอะขอก่อน ไปลบลบ
มันอยากได้หมอนได้ให้เอาเงินตัวเพื่อดึงเอาหมอน
ช็อตยุ่งเนี่ย
โอ้
อ่ะนอนมานี่นอนเอา
นมเพิ่นบ่มีอะไรแน่ แน่ขนาด อ๋อ พูดขาล่ะ โอเคจะไปลุงเลยคลิปนี้ค่ะก็สิขอโตวไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าท่องคือเก่าเด้อไปแล้วเด้อสบายดีสบายดีโดย